สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 11 มิถุนายน 67 นะครับ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่ม 10 นาทีครับกำลังจะแพ็คลูกบิด Fender Japan <coughs> ขอโทษครับ ผมก็จะตัดการกระแทกแพ็คแยกทีละตัวเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ถุงรวมมันจะได้ไม่กระจัดกระจาย เดี๋ยวเอามือถือวางตรงนี้ครับ จะถอดให้ดูทีละอัน ผมก็จะเอาลูกบิดเนี่ยมาเทียบนะครับ นี่ครับตัวที่ 1 สวยงามมากครับ นะครับปั๊ม Japan บิดได้หมดครับ บิดได้แหวนเหวินดีหมดครับ นะครับ เขาจะเผื่อเกลียวความสูงมาให้พอดีกับตัวไม้กีตาร์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องให้เกลียวมันหมุนได้สุดนะครับ นี่คือของเขาออกแบบมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ใช้2ชั้นอย่างนี้ครับ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวแยกไปทีละตัวอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวใส่ถุงรวม นะครับ เดี๋ยวผมใช้สีนี้นะจะได้เห็นง่าย จะได้ดึงออกได้ง่ายนะครับ เสียเวลาด้วยกันแป๊บหนึ่งนะครับดูความรอบคอบนะครับ อันที่2ที่ผมเตรียมไว้นะครับแพ็คไว้ก็เหมือนกัน Fender Japan หมุนได้ดีครับ นะครับปั๊ม Japan ให้ดูอีกรอบนึงนะ คร่าวๆก็พอนะเพราะในคลิปมันก็มีอยู่แล้วนะครับเวลาต่อเนื่องกัน ใช้งานได้ดีครับ นี่เนี่ยเอาหนาๆก็เอาพับอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวใส่ถุงรวมเพราะบางคนนะใส่มาอย่างนี้เลยแล้วก็จะกระจายมา ในห่อเลยโอ้โหพอเปิด กระแทกมากระจายเดี๋ยวใส่ถุงดีกว่าถุงแกงก็ได้ครับง่ายๆอันที่ตรวจแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ อันต่อไปครับ อันที่3ครับ Fender Japan สวยงามนะครับมีริ้วรอยตามอายุกำลังสวยครับถ้าใหม่เอี่ยมมันไม่ขลังครับ Japan ใช้งานได้ยอดเยี่ยมหมดนะครับ คร่าวๆพอในคลิปนั้นทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เขาอยู่รวมกัน เดี๋ยวเราจะพันการกระแทกอีกทีนะครับผมเลือกใช้กล่องทรงสูง เพื่อที่จะยัดได้เยอะนะครับ ไปอันนึงครับอันที่ยังไม่มีสกอตเทปคือยังไม่ได้ให้ดู นะครับอันที่4ยอดเยี่ยมไปเลยครับ ยอดเยี่ยมครับ Japan ปั๊มตรงนี้ครับเรียบร้อย เฟืองครับ ยอดเยี่ยมครับ ทำไปเถอะครับ มันไม่เสียเวลามากหรอกจริงๆแล้ว ผมอยากให้เป็นแบบนี้ ตัวที่5ครับ ยอดเยี่ยมไปเลยหาน็อตตรงนี้ใส่เอาเองนะครับน็อตตรงนี้ใช้น็อตธรรมดาไม่ยากอะไร นะครับพอน็อตเดิมๆมันก็คงหัวมันก็คง พินาศหมดแล้วนะครับ ปั๊ม Japan ข้างล่างครับเหมือนเดิม นะครับปั๊ม Japan แล้วก็ เฟืองใช้งานได้ดีหมดครับ อันนี้บางไปหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะแพ็ครวมอีกที เอาละครับตัวสุดท้ายครับตัวที่6กล้องอยู่ไหน Fender Japan ครับริ้วรอยกำลังสวยครับ บิดได้ดีหมดครับปั๊ม Japan ข้างหลังครับ ตัวนูนเลยนะครับ อันนี้แน่นหน่อย นี่ของเขาเองหมดนะครับ ซื้อสะสมไว้นานมากหายากมากนะ ไปครับ เห็นไหม เอาละครับ ทีนี้บางคนเขาก็ห่อแบบนี้เลย ลงไปในกล่อง นะครับ แล้วทีนี้พอเปิดมันก็กระจายหมดแล้วเราก็ไม่รู้เดี๋ยวมันหล่นหายอะไรหรือเปล่าไปรษณีย์เขาชอบเจาะดูนะ เจาะดูว่าเป็นอาวุธ สงครามหรือเปล่ายาเสพติดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ นะฮะ เดี๋ยวผมว่าจะใส่ซองใส่ถุงแกงนี้ไป เขาได้อยู่รวมกันนะฮะ2 3 4 5 6เอาละครับ เดี๋ยวเรียงดีๆดีกว่า มันเสียเวลานะแต่มันไม่มากครับ ทำไปเถอะครับเราขายของเราอยากให้เขามาซื้อของเราแล้วพอเขาซื้อแล้วเราทำแบบ ง่ายๆมันไม่ใช่อ่ะ ผมเนี่ยมีคนบอกเลยขายของรวยยาก เพราะว่าวันนึงขายได้ไม่กี่ชิ้นใช้เวลามากเกินไปในการขาย ผมไม่สน ผมเป็นของผมอย่างนี้มานานแล้วครับ ไม่ว่าจะเล่นกีตาร์การแกะเพลงผมละเอียดอย่างนี้หมดเลย ทำอะไรก็ต้องทำให้ละเอียด สวยงามนะ อย่างนี้นะฮะโอ้โหสวยเลยมันก็จะไม่กระจายแล้ว ทีนี้ก็แพ็คกันกระแทกอีกรอบแล้วลงกล่อง กล่องนี้มันมีกล่องหลายทรงนะ ฮะผมมีกล่องทุกทรงเลยผมเลือกกล่องทรงสูง เพื่อที่จะยัดการกระแทกได้เยอะนะฮะยัดการกระแทกอีกนะจริงๆมันไม่แตกหรอกลูกบิดอ่ะ มันจะมีกล่องทรงแบนกล่องเอนะค่าส่งจะถูกหน่อยมันแบนเลยนะ แต่โอกาสกดทับก็ยังมีอันนี้มันสูงมันก็โอกาสกดทับก็ยาก นะฮะ แล้วเราก็ซัดแบบเนี้ย อะไรมันจะมาทำอะไรเราได้ครับเนี่ย เอาผืนใหญ่ผืนหนึ่งเนี่ย ซัดเข้าไปเลย ไม่กลัวมันเปลืองทำไม ซัดเข้าไป หนาๆแบบนี้ก็ได้ ฮะนี่ครับ ซัดลงไปอีกชั้นหนึ่ง อาจจะเอามือถือตั้งไว้อย่างเงี้ย เนี่ยครับ จะไปกลัวอะไรครับอะไรมันจะมาทำอะไรเราได้ ตรงนี้ไม่จำเป็นเอาออกเดี๋ยวมาโปะข้างล่าง หนาเกินไป โอเค อันนี้ก็มาโปะนี่ นี่ฮะ นี่หนาปึ๊กเลยมันจะไปยากอะไรอ่ะ ทำสักหน่อยมันจะเสียเวลาเท่าไหร่กันเชียวใช่ไหมครับ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง นี่ เอาให้เจ๋งๆหน่อย นะครับปิดล่างปิดท้ายหมดแล้ว กระแทกให้เขาโยนให้ตายให้เขาเอาอะไรมาบั๊มก็ไม่พังแล้วครับนี่ครับ นี่ครับหนาขนาดนี้ลูกบิดเอาออกนะครับเอาออกจากฐานก่อนผมใช้นี่วาง เนี่ยครับ โยนไปเลยครับ มันไม่มีเสียงลูกบิดลงพื้นแล้วครับ โยนไปเลย มันเด้งขึ้นหมดเลยครับเพราะว่าแพ็คหนามากเดี๋ยวเรามาใช้กล่องนี้กัน กล่องมีหลายแบบนะครับผมใช้กล่องแบบนี้เพราะผมรู้ว่าผมจะต้องแพ็คหนามาก ใช้กล่องทรงสูงครับ เกือบลงไม่ได้ เห็นไหมฮะ แจ๋วไปเลย ไม่ต้องยัดอะไรอีกแล้วครับมันแน่นปึ๊กแล้ว นี่ครับ สวยงามครับ เดี๋ยวผมจ่าหน้าชื่อที่อยู่ไปให้ท่านผู้รับนะครับไม่เปิดเผยทางนี้นะครับ ขอบพระคุณจากใจครับ